สวัสดีค่ะ มาดื่มน้ำพลั้นกับย่าต้อยนะคะ ค่ะ ก็ ลองทำหรือลองถ่ายทำอะไรเล็กๆน้อยๆฝึกไปเรื่อยๆนะคะ ก็ยังไม่เก่งในการที่จะตัดต่อต่างๆ ก็ต้องฝึกฝนไปเนาะ ย่าต้อยก็พยายามทำหลายๆสิ่งหลายๆอย่างว่าทำยังไงถึงจะพัฒนาตัวเองได้ ทำยังไงถึงจะเรียนรู้และทำได้เหมือนพี่ๆน้องๆคนอื่นๆ ก็เลยลองทำไปเรื่อยๆค่ะ ก็ลองถ่าย แก้วพลันเนี่ยค่ะ ทำยังไงถึงจะกลับหัวได้ ลองอยู่นานเลยค่ะ ก็ตอนแรกจะทำเป็นช็อต ทำไปทำมามันยาวกว่าช็อตแล้วค่ะ ก็เลยกลายเป็นคลิปยาว แบบตั้ง มาดูนะคะ ว่าพอจะใช้ได้หรือเปล่าในการถ่ายทำของย่าต้อย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ย่าต้อยด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของย่าต้อยค่ะ ขอบคุณค่ะ ที่รับชมจนจบนะคะ